เฮ้ยอย่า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  ไอ้จิ๊กมันบอกว่ารอแป๊บนึงอาบน้ำอยู่ เฮลเอ้ย รัน ตอนนี้คลิปกูลงแล้วนะ
โอเคนั่นก็เป็นเรื่องดีเดี๋ยวเขาจะเปิดในคอมดูนะ
เอ้ยมามันมามันมา
แต่ตอนนี้เขาปิด Roblox ในคอมไม่ได้ เองอยู่ไหน
กูอยู่ห้อง โอ้ไม่นะ มันมาสองตัว
เปิดเปิดเขาติดตามคำเยอะหรือเปล่า นี่ไหน เอ็งขึ้นไปข้างบนแล้วเหรอ
ยัง มันอยู่ใต้ตีนกูเนี่ย
อ้าวทำไมมันเป็น ตายไหม
อ้าวกูตาย
มาแบบไม่รู้ไม่เสียงเลย
มาเลย
กูลืมไปกูมี game pass ไอ้เหี้ยนี่นี่หว่า
แล้วไปอยู่ไหน
ตัวอยู่ไหนอ่ะ
กูอยู่ตรงจอดรถเอ้ย
กูก็อยู่ตรงตัวเปล่า
กูอยู่ตรง ห้องตาบอด
ตรงตัวเปล่าไปอยู่ไหน
โอ้ ไอซอมันติดอยู่ตรงห้องทางเข้า backroom อะ
โอ้เนมาเนมาโอ้เนมาเนมา
เหี้ยเสียงแม่งโคตรดัง
มา
พวกใครก็ได้กดลิฟต์หน่อยกูบัก
เอา
กำลัง
เค
ดูตาบอดเดินอยู่
เฮียใครก็ได้กดลิฟต์ให้หน่อยกูติด
หยุด หันไป เดิน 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 moonwalk ตึง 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 ตึง
เล่นเกมไดโนเสาร์ดีกว่า
ฮะ
เขาไม่มีเน็ตก็เลยเล่นผิด
ไอ้ชี้ช่วยกูด้วยชี้มึงอยู่ไหนอะ
เขา
ไอสัตว์กูต้อง reset จริงดิ
ไม่เป็นไรเดินไปหา
อิชิ ตาบอดวัก
รอ เขาจะความพยายาม โจกล้าไปเก่ง
กูติดอยู่ที่ลิฟต์อะ
ฮึ
เป็น จะไป แต่ตอนนี้ขึ้น
ฮ่า รอดมาได้ <coughs> โคตรเสียวอะตะกี้มันอยู่ข้างมันหยุดอยู่ข้างหน้ากูแล้วมันก็เดินไปเลย มันเดินชนแขนกูไปเลยอะ
อ้าว กูตกว่ะ
อุ้ยเข้ามาแล้ว
อ้าว
ฮึ ไปไกลๆเลยชิวๆชิวๆไม่ไปสักที
ตอนนี้ลิฟต์ขึ้นลงแบบโคตรอื่นเลย
โอเคกูขึ้นลิฟต์ละ
อ่าฮ่าเดินไปเลยชิว
โอ้โอ้ กูตกลิฟต์ได้ไง ไม่เป็นไรกูใช้บันไดละ
โอเคฮะเดี๋ยวเขาไปรับเองที่บันได
ๆอ่า
กูต้องผ่านไอ้เหลือง
โอ้
โย่ไอเรื่องอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่
เพื่อนไอเหลืองมันเอาขึ้นมา
อุ๊บ
ไม่เจอ
อ้ากูตาย
<laughs> Double kill Double kill
กูแม่ง กล้องกูโชว์กูตัวกูสีน้ำตาลว่ะ
ไปดิกลับไป Let's go
ตามพวกรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วยแป๊บนึงกูตัดเล็บอยู่ตัดนิ้วโป้ง
อ่ะฮะบักไปแล้ว
เจ๊ไม่เขาเข้าได้แล้วเขาเข้า Roblox ใน นี้ได้แล้ว
โอเคกูมาละ
ในคอมได้แล้ว โอ้โหเขาจะร้องไห้เขาอุตส่าห์เข้าได้มารอเขาแป๊บนึงสอน
เจเบื่อ
ตาบอด มันเดินมา
มันเป็นนั่นแหละ
ชิบหายแล้วแต่มันยืนอยู่ข้างหน้ากู
อยู่ไหนกันวะเพื่อนเขาอยู่ที่จุดเกิดอ่ะ
กูอยู่ข้างหน้าตาบอด
กูอยู่ที่
ไอ้จิ๊กอยู่ไหนเขาอยู่จุดเกิดนะเพื่อน
กูขึ้นลิฟต์ไม่ได้เน็ตกูกากเกิน
สามารถกด shift lock ได้ใช่ไหม ว่าเขารู้สึกว่าเล่นในคอมแล้วง่าย พี่โจอยู่ไหน
กูก็อยู่ตรงแถวๆจุดเกิดนี่แหละมึงอยู่ไหนอ่ะ
ไปกันเถอะ เออเขาอยู่หลังเองอะ
ลอยลอยลอย
พี่โจอยู่ไหนวะเขาอยู่ข้างหลังเองอะ
อ๋อ
เขาไปดีกว่า
ตายตาย
ถ้าป่า
กูดิซ่อม
ไอ้จิกไอ้จิกไอ้จิก เมื่อไหร่มันจะมาวะเนี่ย มึงอย่าปล่อยมันนะมึงอย่าปล่อยมันนะ แต่ก็ปล่อยก็ดีเราจะได้คอนเทนต์เพิ่ม
กูปล่อยไม่ได้
ปล่อยสิ อันเนี้ยเดินเข้าไปหาตรงตูดมันแล้วก็ปล่อยมันจะปล่อยได้
กูขึ้นไปเก็บที่ตัดเล็บมา
ทางเดิมที่คุ้นเคย ไอ้เหลืองมันเดินไปลงจอดรถว่ะ ไอเหลืองมันเดินไปลงจอดรถอะ
ไอ้กายมึงอย่าขึ้นไปมึงอย่ากูขอร้อง
ทำไม มีซอติดอยู่อะ
มีซอติดอยู่
กูกำลังหนีเหลืองอยู่
แล้วกว่าเขาจะเข้ามาโทรมาหาเองได้
กูโดนอากาศฟาดตาย
กูกำลังลุ้นอยู่ว่ากูจะรอดหรือเปล่า กูรอด
กูโดนซอจับชักว่าวแล้วก็กูโดนอากาศฟาดตาย
ฮะ
แต่ว่า เยอะ
จับไปเล่นชักว่าวไงมึงคิดอะไรจับไปเล่นว่าว มึงคิดอะไรกันเนี่ย
อ้าวเองตายเหรอ
กูกำลัง
ใช่กูตาย
แล้วทำไมเองไม่เห็นจะเกิดใหม่เลย
กูเดินไปไกลแล้ว ไอ้ขาวไอ้โลนไอ้โลน
อ้าวไอ้มันไม่ติดบั๊กแล้วเหรอ
ไอ้ขาวมันไม่ติดบักละ
โอ้โหแย่
โอ้ไม่นะ กูเห็นฟัน ห้าซี่ มองกูอยู่ในความมืด
เออเออเออ
กูเห็นฟันห้าซี่มองกูอยู่ในความมืดเด้อ
โดนสุดใจหมดเลย
เขาเพิ่งรู้ว่าลิงมีฟันหัก
ฟันห้าซี่อยู่ในอินแทนอะ
นี่ไหนแม็กลุมกันเหรอ
ไม่เขาอยู่ตรงข้างหน้าอินแทนอะ ที่มันเป็นทางแยกเข้าลงจอดรถกับอินแทนอะ
อ๋อ โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปหา
แต่โอ้ยกูเจอไอ้ขาว
ไอไอ
ไอ้ไก่
ไอตาบอดมันติดบั๊กว่ะ
ไอ้ขาวมันกำลังไปหามึงอะไอ้กาย
ไอตาบอดมันติดบั๊ก
ตายไปเลยไอ้เหี้ย
และเป็นกูที่กำลังจะไปแก้บักมัน
ไอ้ เหลือง เหลืองไม่ติด อุ๊ย เอมาหลบมันไอ้เหี้ย
โอ้ยกูเจออะไรเนี่ยเอ้ยหายบั๊กแล้วหายบั๊กแล้วโอชิบหายโอชิบหายโอชิบหายไอ้ขาวมาไอ้ขาวมาไอ้ดำมาไอ้ดำมาโอ้ไม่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 
เขามันเพิ่งไปตรงนู้นล่าสุดอ่ะ
วิ่งจ็อกกิ้ง ไอ้จิ๊กถ้ามึงเดินมามันจะวิ่งใส่มึงแน่เว้ย เออ
อุ้ยเหมือน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยวู้ฮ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 ู้ ไอ้ขาวก็มา
พวกมึงกลัวกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
มันตกใจ
ไอ้ขาวก็มา
แบบน่ากลัว
มองวิ่งวิ่ง
กูไปไหนไม่ได้เลยวะ
เฮ้ย
มาแล้ว ไหน
เฮ้ย หลบเร็ว อ้าว
ก็อยากให้มันฆ่า คน ฆ่าได้
เฮ้ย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  เฮลว้าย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 
เอ็งอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงเอ็กซ์เรย์
เออกูตายโอเคกูออกแล้ว